เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ กลับมาพบกันในเกม FIFA Online สาม ครั้งนี้จะมาแลกนะครับ เชลเป็น FC นะครับ ตามโปรโมชั่นเติม FC นะ ปกติเรื่องพวกนี้ผมจะเร็วมากนะครับ แต่ช่วงนี้ติดธุระนะครับ อย่างต่อเนื่องเลยนะ ก็เพิ่งมีโอกาสมาทำนะครับ โอเค อยากแลกตั้งนานแล้วอ่ะ ก่อนอื่นก็มาที่นี่เลยครับ เว็บไซต์เติมเกม ครั้งนี้จะสอนแบบรวดเร็วไปเลยนะครับมาที่เว็บไซต์เติมเกมนะครับ เติมเชลอะไรตามสเต็ปของเราไปให้ให้เรียบร้อยนะ ประมาณครบชุดเลยก็ สองร้อยยี่สิบห้า เชลนะครับ แล้วก็มาที่ FIFA Online สาม เอ็ม ครับ อ่ะ พอเรามีเชลแล้วเนี่ย เราก็มาที่ Garena เชลแล้วก็แลกนะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ FC ครับผม นะ ก็แลกไปเลย เรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับ เราก็เข้ามาที่ลิงก์มันก็จะอยู่ในเว็บกิจกรรมนะครับ ก็เข้าเว็บกิจกรรมมาเป็นไกด์ไว้ก่อนก็ได้นะ โอเค เราก็เข้าไปครับ ล็อกอินเหมือนเดิมครับผม ถ้าใครจำได้เนี่ยก็ล็อกอินครับ เลือกผู้จัดการ แล้วก็กดรับของรางวัลนะครับอ่ะ เรียบร้อยนะ ครั้งนี้ก็วิธีรับเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับ ก็สามารถทำให้ดูอย่างรวดเร็วขึ้นได้นะ น่าจะเข้าใจได้รวดเร็วขึ้นเช่นกันนะครับ <laughs> โอเคนะ ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ส่วนใครมีปัญหาเนี่ยทำตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัดนะครับ แล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไร โอเค เหมือนใน พี ซี เลยครับ ของที่ได้ เราก็จะมาเปิด CP Base ห้าสิบ ก่อนครับ มาไป ป๊าบ โอ้โห เอ้ย ผมว่าผมเป็นแบบ ผมเห็นคนอื่นได้ มันไม่ ก็ไม่ขนาดนี้นะ เดลอซี่ครับผม มีดวงระดับหนึ่งนะครับ บางคนแบบ นะ ครับ ปียุโรปเบสสามครับ บวกสองถึงบวกห้านี้น่าจะเสียงสีทอง ยังไงก็ทอง มาดีนี่อีกแล้ว มันจะซ้ำอะไรขนาดนั้นนะ ครั้งที่แล้วผมเอาไปตีบวกสามเลยนะครับ ขายได้ราคากว่า มาที่การ์ดใบนี้ครับ บวกห้าถึงบวกแปด รวมทุกปีเลยนะครับ รวมปีพิเศษเข้าไปด้วยเนี่ย ผมเห็นแต่ละคนบางคนได้ไม่ถึง สิบ เอ็ม ก็มีนะ ผมได้ ร้อย เอ็ม ถือว่าโชคดีแล้วนะครับ โชคดีสุดๆก็ หนึ่งพัน เอ็ม ครับ จัดไป หนึ่ง สอง สาม นั่นไง <laughs> พอปีธรรมดามาเท่านั้นแหละครับ ถึงจะได้บวกหก สาม เอ็ม โอ้ บ้าไปแล้ว โอเค จบไปอย่างรวดเร็วกันในวันนี้เลยนะครับ ส่วนนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ